นี่คือปัญหาใหญ่ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ การอายัดบัญชีที่กลายเป็นฝันร้ายสำหรับผู้ประกอบธุรกิจหลายรายและความจริงที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนกลับเป็นผู้เรียกรับผลประโยชน์จากการช่วยปลดล็อกบัญชีนี้เองเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแต่ซับซ้อนและสร้างความเสียหายอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมสปก.ตำรวจพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตำรวจเป็นประธานการประชุมเร่งแก้ปัญหาผู้ได้รับผลกระทบจากการระงับธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการประชุมครั้งนี้มีผู้บัญชาการและตัวแทนจากหน่วยงานสำคัญเช่นบชนบชภาค หนึ่งถึงเก้า บชสอทและสำนักงานกฎหมายและคดีสปสตำรวจเข้าร่วมผ่านระบบออนไลน์ผบ.ตำรวจชี้แจงว่าปัญหาเกิดจากธุรกิจบางส่วนถูกธนาคารระงับบัญชีชั่วคราวทำให้กิจการหยุดชะงักสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยสร้างโมเดลที่ชื่อว่า ดิไอคอน โมเดล เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงานรับแจ้งความเกี่ยวกับบัญชีที่ถูกระงับทั่วประเทศ โดยทุกสถานีตำรวจจะต้องรับแจ้งความผู้เสียหายทุกรายโดยไม่ปฏิเสธและห้ามเรียกรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น คำแนะนำที่สำคัญคือผู้เสียหายจะต้องแจ้งยืนยันตัวตนอย่างถูกต้องห้ารายการคือชื่อนามสกุลหมายเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์หมายเลขบัญชีธนาคารและชื่อธนาคารเพื่อป้องกันการแอบอ้างและไม่ให้มิจฉาชีพใช้ช่องว่างนี้หลอกลวงเมื่อรับแจ้งความที่สถานีตำรวจหรือผ่านสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ข้อมูลจะถูกส่งไปยังศูนย์ พี ซี ที เพื่อตรวจสอบและรวบรวมส่งต่อสู่ เนโอ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการปลดล็อกบัญชีที่ถูกระงับอย่างเร่งด่วน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามหากพบว่าบัญชีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดจริงจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดไม่มีข้อยกเว้นนี่คือความเข้มงวดที่แสดงถึงเจตนารมณ์ไม่ให้บัญชีผิดกฎหมายหลุดรอดไปได้ นอกจากนี้ผบ.ตำรวจยังเน้นย้ำว่าพนักงานสอบสวนทั่วประเทศจะเร่งประสานงานกับศูนย์ พี ซี ที อย่างใกล้ชิดด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพลดภาระงานของ เอ โอ ที่มีคู่สายจำกัดไม่เพียงพอรับเรื่องร้องเรียนได้ทั้งหมดด้วยสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า จะช่วยกระจายงานและทำให้การให้บริการประชาชนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตามการเพิ่มจำนวนสำนวนคดีก็สร้างภาระหนักให้กับพนักงานสอบสวนที่ต้องรับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ตำรวจจำเป็นต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและถ้าจำเป็นควรเพิ่มกำลังพลเพื่อให้งานมีความราบรื่นมากขึ้น แต่ที่นี่เองที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงมีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจบางรายอาจเรียกรับผลประโยชน์จากผู้เสียหายเพื่อช่วยปลดล็อกบัญชีผบ.ตำรวจชี้แจงว่าหากมีหลักฐานชัดเจนที่แสดงถึงการเรียกรับเงินอย่างไม่ถูกต้องทีมงานจะดำเนินการสอบสวนอย่างเข้มงวดและไม่ละเว้นใครแต่ถ้าเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไว้ก็ต้องดูรายละเอียดอย่างรอบคอบเพื่อความเป็นธรรม จากข้อมูลภายในสองวันที่ผ่านมามีผู้มาแจ้งความเรื่องบัญชีถูกระงับกว่า หนึ่งพันสามร้อย รายผลตรวจสอบความบริสุทธิ์พบว่า สามร้อย รายเป็นผู้บริสุทธิ์และได้รับการปลดล็อกแล้วจำนวน สามสิบ รายส่วนอีกกว่า หนึ่งพัน รายยังต้องตรวจสอบต่อเนื่องเพราะอาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมาย และนี่คือคำถามที่เราควร